มีใครเคยเจอโชว์รูมเครื่องออกกำลังกายที่ใหญ่เท่านี้มาก่อนไหมครับทุกคน นี่คือโชว์รูมเครื่องออกกำลังกายขนาด 1,000 ตารางเมตร ของแบรนด์ IRONTEC สาขาที่ 7 จังหวัดนครราชสีมา อยู่ตรงข้ามเซ็นทรัลโคราชด้านในมีเครื่องออกกำลังกายให้คุณได้เลือกมากกว่า 100 รายการ ตั้งแต่ลู่วิ่ง จักรยาน เครื่องเดินวงรี และโซน free weight สร้างกล้าม cable squat หรือ Smith Machine ก็ตอบโจทย์ทุกความต้องการของคุณ มีทั้งเกรดใช้ในบ้านและในฟิตเนส ผมจัดลู่วิ่งมาในราคาไม่ถึง 20,000 ตอบโจทย์การใช้งานแบบสุดๆ พี่ๆพนักงานเขาก็แนะนำดีมาก ของดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปนะครับทุกคน แนะนำให้มาลองด้วยตัวเองเลย เพราะของเยอะมาก ที่นี่เปิดทุกวันไม่มีวันหยุด ขอบอกเลยว่าไม่เคยเจอที่ไหนใหญ่และเยอะเท่านี้มาก่อน มาที่เดียวคือจบได้ครบทุกอย่าง มีเครื่องให้เลือกเป็นร้อย มีพนักงานให้คำแนะนำ มีบริการจัดส่งพร้อมประกอบถึงบ้านอีกด้วย และที่สำคัญ IRONTEC เขามีโชว์รูมให้บริการอีกเพียบทั่วประเทศ ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นเลยครับ